สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio กับการรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะมีหูฟังและคีย์บอร์ดนะครับแล้วตัวแรกเป็นตัวหูฟังสีชมพูสดใสน่ารักเป็นตัว M10 ของทาง Tsunami นั่นเองและอีกชิ้นนะครับเป็นคีย์บอร์ด Mechanical เป็นรุ่น JX 104 โอเคเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเริ่มด้วยชิ้นแรกนั่นก็คือตัวหูฟังนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องของตัวหูฟังก็มีรายละเอียดต่างๆบอกด้านข้าง และอีกข้างหนึ่งครับก็จะเป็นตัวสเปคของเจ้าตัวหูฟังนะถ้าเกิดใครอยากดูสามารถกด pause อ่านได้เลยนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับก็จะเหมือนกับตัวด้านหน้าเลย เปิดกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอตัวหูฟังนะแล้วก็มีตัวของใบคู่มือนะครับที่แถมมาให้ ตัวหูฟังหลังจากที่ผมลองจับดูนะครับน้ำหนักของเขาคือแบบเบาเลยนะ ตัวนี้ body ของเขาจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีตัวแผ่นของโลหะอยู่ด้านบนนะการยืดหยุ่นอะไรต่างๆถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับส่วนของด้านบนมีฟองน้ำนุ่มๆนะครับรวมถึงตรงหูด้วยนะครับมีฟองน้ำที่แบบ นุ่มใช้ได้เลย จุดที่มีไฟของตัวหูฟังนะครับก็จะมีตรงส่วนที่เป็นโลโก้ตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็มีไฟตรงไมค์นั่นเอง สวยๆเลยนะหลังจากที่เราเสียบไฟไปนะครับ เรื่องของเสียงนะครับหลังจากที่ผมลองฟังดูเสียงจะออกแบบแนวกลางๆนะครับตามราคาของเขานะซึ่งเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ราคาแค่399 บาทเท่านั้นนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากที่ผมลองไปเทสมา ถามว่าเสียงโอเคไหมผมรู้สึกว่ามันแบบกลางๆนะครับด้วยเรทราคานี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับการแยกเสียงอะไรต่างๆก็ถือว่าทำได้โอเคเลย อ๋อผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับผมลืมพูดนะครับด้านหลังของตัวหูฟังนะครับก็จะมีตัวปุ่มที่ใช้สำหรับปรับวอลลุ่มเสียงด้วย ตัวหูฟังเขาเป็นหูฟังที่แบบมีน้ำหนักที่เบาใส่สบายนะครับตัวของหูฟังนี่ไม่มีการรัดนะผมเป็นคนที่ใส่แว่นนะครับหลังจากที่ทดลองใส่นะครับทดลองเล่นดูนะครับก็ไม่มีอาการแบบ ปวดหูแต่อย่างใดนะ สำหรับเรื่องเสียงไมค์นะครับจากที่ผมลองอัดก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขอสลับไมค์สักครู่นะครับ ฮัลโหลจ้า1 2 3 test test เสียงนะครับเสียงที่คนได้ยินนะครับมาจากตัวไมค์ของตัวหูฟังเลยนะเดี๋ยวผมจะเคาะให้ฟังนะครับ นี่ตัวไมค์นะครับฮัลโหล1 2 3 test test เสียงจากที่ทดลองนะครับก็เสียงของตัวไมค์ก็ถือว่าโอเคนะดังฟังชัดใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าชัดเจนเลยนะสำหรับไมค์ที่ติดมากับตัวหูฟังนะครับผม ถ้าเกิดใครที่อยากได้หูฟังที่แบบไว้เล่นเกมราคาไม่แพงนะครับ ก็ลองมาดูตัวนี้กันได้นะ สำหรับตัวต่อมานะครับ เป็นตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับสำหรับใครหลายๆคนอาจจะอยากดูตัวคีย์บอร์ดกันแล้วนะ ตัวกล่องของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เรียบๆ ตัวนี้เป็นของทาง Tsunami นะครับ รหัสเป็นตัว JX-104 เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size ข้างหลังก็จะเป็นตัวสเปคนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูสเปคแบบละเอียดก็สามารถกด pause แล้วก็อ่านได้เลยนะครับผม ตัวที่ผมได้รับมาเป็น Blue Switch นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 3 สวิตช์ด้วยกันนะครับ มี Blue Red แล้วก็ Brown นั่นเอง แกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวคีย์บอร์ด ใบคู่มือ ที่ดึง keycap ตัวคีย์บอร์ดนะครับ body ของเขาจะเป็นพลาสติก มีน้ำหนักที่เบานะครับ พกพาสะดวก การดีไซน์ปุ่มเป็นปุ่มแบบลักษณะลอยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมได้รับมาเป็น Blue Switch นี่ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ เสียงของ Blue Switch นะครับ มันก็จะออกแบบคลิกๆหน่อยนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบเสียงดังๆก็เหมาะเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงดังนะครับ ก็ลองไปเล่นพวกสวิตช์ Red ไม่ก็ Brown ดูนะครับ เรามาดูกันที่ข้างหลังของตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็จะมีเขียนว่า JX-104 อยู่ตรงกลางเนาะ สิ่งที่ผมชอบของตัวรุ่นนี้นะครับ ก็คือตัวสายไฟของเขานะครับ อย่างที่เห็นเลยครับ ตัวรางตรงข้างหลังอ่ะ เราสามารถบิดสายได้นะครับ ว่าอยากจะให้สายอยู่ตรงกลางไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวานะ อันนี้เราสามารถมาจัดสายไฟได้เลย มีแผ่นรองการเลื่อนทั้งหมด 4 มุมนะครับ สามารถปรับระดับตัวคีย์บอร์ดได้ การเชื่อมต่อเป็นแบบหัว USB นะ สายไฟเป็นสายยางยาว 1.6 เมตร อย่างที่เห็นเลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบไฟเสร็จนะครับ ตัวไฟก็จะมีการลอดออกมาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะ ถ้าเกิดเรากด FN แล้วตามด้วยลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงนะครับ ก็จะเป็นการที่เราหรี่แสงไฟแล้วก็เพิ่มแสงไฟนั่นเอง ส่วนปุ่มซ้ายและปุ่มขวานะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดนะครับ ทิศทางของตัวแสงนะครับ ว่าจะไปจากซ้ายไปขวาหรือว่าจะไปจากขวาไปซ้ายนะครับ ตามที่ผมเล่นเลยนะครับ คีย์บอร์ดสามารถเปลี่ยนไฟได้ทั้งหมด 22 โหมดด้วยกันนะครับ โดยการกดที่ปุ่ม FN แล้วตามด้วยปุ่ม A ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ A1 ถึง A6 เลยนะ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวโหมดไฟนะครับ เห็นไหมครับ ตัวโหมดไฟก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แต่ขอเสริมหน่อยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ไฟของเขาไม่ใช่แบบ Full RGB นะ มันจะเป็นการแบ่งโซนของตัวสีไฟอยู่แล้วนะครับ ที่มีการ fix สีของแต่ละปุ่มมาแล้ว สิ่งที่เราเปลี่ยนได้มีแค่ตัวของโหมด แต่ไม่สามารถเปลี่ยนสีของแต่ละปุ่มได้นั่นเองเนาะ สำหรับสีนะครับก็ลองมาเปลี่ยนกันได้นะครับ ชอบโหมดไหนก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ รายละเอียดในการเปลี่ยนโหมดต่างๆ มีอยู่ในใบคู่มือ เปลี่ยนง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard ราคาแบบหลักร้อยเลย ตัวนี้แค่ 600 กว่าบาทเท่านั้นนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ขอฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจคีย์บอร์ดและตัวหูฟัง ผมขอแนะนำเป็นตัวเซตนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปนะ โดยราคาของเซตนี้อยู่ที่ 1,069 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถใช้โค้ดกรอกเพื่อรับส่วนลดเพิ่มได้เลย โดยที่โค้ดจะอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับผม โอเคผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย บายจ้า